ครับสำหรับตัวสว่านแท่น5สปีดขนาด 13 มิลนะได้ปิดการขายไปที่เรียบร้อยแล้วครับ มีพี่ช่างแถวบ้านใกล้ๆ ก็อยู่ประมาณห่างจากบ้านผมประมาณ 42 กิโล ถ้าจำไม่ผิดนะ 40 กว่ากิโลเลย หลังจากที่ผมโพสต์ไป ไม่ถึง 10 นาที พอดีแกเห็นพอดีก็ได้ทักมาสอบถามก็ได้ปิดการขายไปให้แก หลังจากที่ ตกลงกันแล้วปุ๊บแล้วก็ผมก็ไปส่งเลยครับ ไปส่งเลย ที่แรกเนี่ย จะขายจบที่ 1,000 นะ รวมค่าจัดส่งแต่ถ้าหากผมเนี่ยไปส่งให้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆไง ก็ขอบวกเพิ่มค่าน้ำมันอีก 200 นะฮะแกก็ตกลงโอเค ก็ไปส่งให้พี่แกเลย ก็ขอบคุณนะครับที่ รับไปดูแลต่อสำหรับเครื่องมือแท่นสว่านแท่นตัวเล็กๆนะฮะขนาด 13 มิลครับ สาเหตุที่ขายก็ กำลังมองหา สว่านแท่นตัวใหม่อยู่ จะอัพขนาดให้มันใหญ่กว่าเดิมครับ สวัสดีครับ